สวัสดีค่ะ ก็พบกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนในส่วนของเทคนิคนะคะ ประจำวันที่ แปดถึงสิบสอง ตุลานะคะ ก็มาดูกันที่ภาพตลาดก่อนนะคะ เราก็จะเห็นว่าภาพตลาดเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยยังคงความเป็น bullish อยู่นะคะ ถ้าดูจากกราฟรายสัปดาห์เนี่ยจะเห็นว่าลอยตัวต่อเนื่องอยู่บน อี เอ็ม เอ ห้า เนี่ยมานานถึง ห้า สัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางเนี่ยจะเห็นว่ามันยังถูกกดดันด้วยภาวะของ divergence ของ เอ็ม เอ ซี ดี ในกราฟรายสัปดาห์กับส่วนของ overbought ในเครื่องมือระยะสั้นที่เป็นมาอย่างยาวนานนะคะทำให้แรงส่งเนี่ยดูมีไม่มากแล้วนะคะ เราจะเห็นลักษณะการเคลื่อนตัวของดัชนีในช่วงหลังเนี่ยเคลื่อนไหวขึ้นลงในกรอบแคบๆนะคะ เราก็มองว่าถ้าขึ้นต่อ upside ก็มีไม่มากนะคะ น่าจะยังถูกจำกัดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จุดนะคะ ในขณะที่ทางลงเนี่ยมีโอกาสที่จะลงลึกแล้วก็ลงแรงมากกว่า มีน้ำหนักมากกว่านะคะ ถ้าหากว่าเล่นสั้นๆนะคะ เรายังมองแนวรับไว้ที่ อี เอ็ม เอ ห้า สัปดาห์นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า จุดนะคะ แล้วก็ถ้าผิดทางเนี่ยก็ควรจะวางจุดถอยทันทีนะคะ เพราะว่าแนวรับถัดไปคือ อี เอ็ม เอ สิบ สัปดาห์เนี่ยอยู่ค่อนข้างต่ำนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า จุดส่วนการเลือกหุ้นนะคะยังคงเป็นลักษณะของ selective buy ต่อไปนะคะตัวแรกนะคะที่เราเห็นว่าน่าสนใจก็คือตัวของ ที วี โอ เนี่ยถ้าดูในกราฟรายสัปดาห์เนี่ยจะเห็นว่ามีการลงแนวรับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า สัปดาห์พอดีนะคะ แล้วก็เริ่มดีดกลับเริ่ม rebound ขึ้นมาได้อย่างชัดเจนทีเดียวนะคะ เครื่องมือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยฟื้นตัวแล้วนะคะ แล้วก็ volume ที่เข้ามาในช่วงของท้ายๆสัปดาห์ก่อนเนี่ยน่าจะหนุนให้ราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อไปได้นะคะ สำหรับ ที วี โอ ก็จะมีแนวรับอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทห้าสิบ นะคะ แนวต้านประมาณ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า นะคะ ก็คือเป็นการขึ้น test high เดิม แล้วก็วางจุดถอยหรือว่า cut loss ที่ ยี่สิบสาม บาทค่ะ ถัดมาเป็นตัว Big C นะคะ ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยเพิ่งขยับนะคะ หลังจากที่ยืนสร้างฐานอยู่บน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า week เนี่ยมานานกว่า สอง เดือนแล้วนะคะ เครื่องมือ Modified Stochastic เนี่ยนะคะ ก้าวสู่ขาขึ้นรอบใหม่ แล้วก็เพิ่งจะเดินออกมาจากเขต Oversold ด้วยนะคะ ราคา Big C เนี่ยก็เลยดูน่าจะยังมี upside ได้อีกนะคะ เราก็มองแนวต้านไว้ที่บริเวณ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ บาทนะคะ รับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็วางจุด cut loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ ก็ถัดมาเป็นตัว ไอ ที ดี นะคะ ตัวนี้ก็แกว่งตัวในขาลงมาค่อนข้างนานทีเดียว แต่ตอนนี้มีทิศทางของการฟื้นตัวที่ชัดเจนขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะว่าจะจะเห็นว่าตัวของ ไอ ที ดี เนี่ยเดินหน้าเข้าหาแนวต้าน อี เอ็ม เอ สองร้อย สัปดาห์นะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นแนวต้านหลักในระยะกลางเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงกลางปีก่อนแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยดูน่าจะมีการตีฝ่าขึ้นไปได้ เพราะว่าในส่วนของเครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเริ่มที่จะกลับขึ้นมายืนเหนือ Zero Line ได้แล้วนะคะ ในขณะที่ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เองเนี่ยก็ยืนเหนือ Signal Line ได้มาก่อนหน้านี้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ ทิศทางของ ไอ ที ดี เนี่ยน่าจะถือว่ากลับสู่ขาขึ้นรอบใหม่ได้แล้วด้วยนะคะ ไอ ที ดี จะมีแนวรับอยู่ที่ สามบาทเจ็ดสิบ นะคะ ต้าน สี่บาทสามสิบ แล้วก็ cut loss ที่ สามบาทหกสิบ ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นตัวเล็กๆสำหรับเก็งกำไรระยะสั้นนะคะก็คือ เค ซี นะคะ เค ซี เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าตีกรอบ trend line ขึ้นมาเนี่ยจะแกว่งแกว่งตัวอยู่ในกรอบลักษณะของอ่า sideway up ขึ้นไปนะคะแล้วก็ราคาล่าสุดเนี่ย ลงมายืนแถวเส้นแนวรับตาม trend line พอดีเลยนะคะแต่ว่าในส่วนของเครื่องมือเนี่ย directional indicator เนี่ยส่งสัญญาณซื้ออย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นแนวโน้มเนี่ยยังน่าจะสามารถดีดตัวขึ้นทดสอบกรอบบนของ trend line ได้นะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็เป็นแนวต้านประมาณหนึ่งบาทถึงหนึ่งบาทสี่สตางค์นะคะแนวรับของ เค ซี ก็จะอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดสตางค์นะคะแล้วก็เนื่องจากว่าเป็นตัวเล็กๆนะคะน้ำหนักเบาถ้าผิดทางก็ควรวางจุดถอยทันทีนะคะแล้วก็วางไว้ที่เก้าสิบสตางค์ค่ะสำหรับในส่วนของเทคนิคสัปดาห์นี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ